กรวาลไม่รู้การทำงานของจิตใต้สำนึกของเรา ไม่รู้ก็คือไม่รู้แต่เมื่อรู้แล้วพี่วีตัดสิ่งเหล่านั้นทิ้งจนหมดค่ะพี่วีไม่รับเรื่องลบใครมาพูดเรื่องลบให้พี่วีฟังจะไม่ จะไม่ฟังคือปฏิเสธหูนี่ไม่ฟังเลยมีเยอะมากซึ่ง คนเขาไม่รู้ก็คือมนุษย์ธรรมดาเพื่อนของพี่วีไม่ได้เรียนกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล สามีก็ไม่ได้เรียนกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะแต่เรารู้วิธีเราตามหาความสำเร็จเราตามหาสิ่งที่มันง่ายสิ่งที่มันสร้างให้มนุษย์เรา มีความสุขมีอะไรมั้งคะมีความสุขที่สุขสุขสุขและมีความรักที่รักรักรักและมี สุขภาพที่แข็งแรงสุดๆมันสุดขนาดไหนแบบว่าเราสามารถตายอย่างมีความสุขได้เลยตอนนี้คือเราจะสอนการสร้าง อารมณ์ของเราให้รู้มันเป็นการมโนหรือเปล่ามันเป็นการหลอกความ จิตใต้สำนึกของเราและมันก็ดึงดูดสิ่งนั้นได้จริงๆค่ะการงานการเงินและการกล้าที่จะออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะพี่วีบอกเลยว่าพี่วีได้ครบทั้ง หกอย่างมันเป็นความสุขที่อยากออกมาแบ่งปันค่ะทุกคนจะเห็นดวงตาทุกคนจะเห็นรอยยิ้มจากที่พี่วีเคยออกมาไลฟ์ลักษณะแบบนี้มาเป็นหลายละเกือบสองปีกว่าๆค่ะปีกว่าๆพี่วีรู้เห็นว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขมากๆเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จ มนุษย์ธรรมดาเราธรรมดาบุคคลธรรมดาที่ไม่เคยเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลคุณจะไปวัดค่ะพี่วีเองคนหนึ่งที่ชอบไปวัดค่ะชอบไปวัดและปฏิบัติธรรมเมื่อไปวัดมันมีความสุขอิ่มเอมหัวใจเหลือเกินแต่กลับมาถึงบ้านเราอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่มีบุคคลนั้นมีทีวีมีโทรทัศน์มีอินเทอร์เน็ตดูเราก็มักจะเสพแต่สิ่งที่เราชอบเราชอบก็คือดูหนังน้ำเน่าดูข่าวซีรีส์ดูสารพัดที่มันดูแล้วเราไม่รู้ว่าเราดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในตัวของเรา ทำให้เรามีสุขภาพไม่ดีทำให้เรามีชีวิต กับครอบครัวกับสามีทะเลาะกันบ่อยๆแต่พอได้มารู้เรื่องนี้การทำงานเหล่านี้พี่วีตัดสิ่งเหล่านั้นออกหมดเลยโฟกัสการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลโฟกัสการทำธุรกิจของเราเพราะว่าธุรกิจของพี่วีก็ดึงดูดได้จากการใช้แรงอธิษฐานจิตทันทีที่เรามีพลังในตัวทันทีที่เรารู้จักวิธีเราจะสามารถดึงดูดได้ทุกสิ่งอย่างอย่างที่พี่วีบอกหกด้านของชีวิตค่ะเราสามารถดึงดูดได้